Mu-X Elegant กับ Mu-X Ultimate ราคาแตกต่างกันอยู่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ภายนอกแตกต่างกันแค่เฉพาะล้อ แต่จะมีออปชั่นบางส่วนยิบย่อย และระบบที่เพิ่มเติมขึ้นมาในตัว Ultimate เดี๋ยวแอนพาไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมค่ะ
ขออนุญาตปรับโหมดเป็นภาษาโคราชค่ะ คันสีดำคือ Mu-X Ultimate ส่วนคันสีขาวมุกคือ Mu-X Elegant ค่ะ คันแรกโดยแอนพามาดู Mu-X Elegant ก่อน อย่างที่แอนบอกไป Elegant ล้อแม็กเขาจะได้เป็นขอบ
ตัว
สิบแปด ส่วนของรีโมทดีไซน์เขาจะเหมือนกันค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นตัว Elegant เขาจะบ่มีระบบสตาร์ทรถนอกตัวรถค่ะ เขายังมีปุ่มเปิดปิดประตูท้ายไฟฟ้าค่ะ และในส่วนของรีโมทตัว Ultimate ตัวที่เพิ่มเติมขึ้นมาคือ เขาสามารถสตาร์ทรถนอกตัวรถได้ค่ะ ที่นี่ไปดูภายในของตัวรถค่ะ ที่พักแขนแผงข้างประตูหุ้มด้วยหนังสีน้ำตาลค่ะ มีปุ่มพับกระจกไฟฟ้าเบาะนั่งกับสีน้ำตาลค่ะ มีเทคโนโลยี Coolmax มาให้